วันนี้มาทำความรู้จักกันนะคะหมิวเป็นสาวอุดรนะคะ มาเป็นสะใภ้เกาหลีนะคะ ก็คือหมิวมาเป็นสะใภ้เกาหลีได้ห้าปีแล้วค่ะ พ่อปู่แม่ย่าหมิวนะคะ แกทำสวนลูกพีชนะคะ พอดีแกอายุเยอะแล้วแกก็เลยให้โอป้าหรือแฟนหมิวนะคะ มาทำมาทำสวนต่อนะคะ มาทำสวนต่อแกก็คือตอนนี้แกอายุแปดสิบกว่าแล้วค่ะ ไม่มีแรงจะทำแล้วค่ะ เออแล้วโอป้าก็ก็ถามหมิวเนาะว่าหมิวอยากมาทำสวนทำไร่ทำนาอยู่บ้านนอกไหมหมิวก็บอกว่าได้เลยหมิวชอบอยู่แล้วเพราะว่าหมิวก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาเนาะหมิวก็เป็นสาวอุดรเนาะอันแล้วอันนี้ก็คือเป็นวิดีโอเมื่อปีที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกพีชพันธุ์ยูเมียงนะคะ อยากจะบอกพันธุ์นี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะ ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกหนึ่งแปดขีดเก้าขีดเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะ พันธุ์นี้ก็คือลูกกรอบนะคะ ลูกพีชที่ประเทศเกาหลีใต้นะคะ มีทั้งภาคเหนือภาคใต้นะคะ แล้วก็ภาคกลางค่ะ ตอนสวนหมิวนะคะ อยู่ยองจูนะคะ อยู่ภาคกลางของประเทศเกาหลีใต้นะคะ ก็คืออากาศไม่ร้อนมาก อากาศไม่หนาวมากนะคะ อากาศกำลังพอดีพอดีค่ะ ลูกก็เลยออกมาใหญ่สวยแบบนี้เลยค่ะ แถวภาคใต้ก็อากาศร้อนเนาะ แถวภาคเหนือก็จะอากาศเย็น แต่ภาคกลางกำลังพอดีเลยค่ะ แล้วแถวนี้ทำสวนเยอะมากค่ะ ถ้าเปรียบบ้านเราก็เหมือนจันทบุรีเลยค่ะ